คำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกนะวันนี้ ที่วัดเองก็มีฝนตกพลำๆนะแต่ก็ไม่แรง นะซึ่งก็วันนี้เป็นวันพระขึ้นแปดค่ำของเดือนสิบเอ็ดนะ วันนี้เป็นวันศีลนะคือเป็นวันที่ ให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา <coughs> ไปทำมาทานศีล เพราะว่าจะทำให้ตนเองนั้น ได้เป็นผู้มีสุคติเป็นที่ไป เพราะในเรื่องนี้พระพุทธเจ้าเอง เป็นผู้ทรงชี้ทุกข์และทางดับทุกข์ ได้โดย อย่างดีนะ และพระองค์ เป็นผู้ที่ <coughs> รู้จักทุกข์อันไม่สิ้นสุด ของโลกได้อย่างจริงจังแล้วก็ ทรงบอกแนวทางแก่พวกเราทั้งหลาย เมื่อพวกเราทั้งหลาย <coughs> ประพฤติปฏิบัติตาม ก็ถึงความพ้นทุกข์ อันทุกข์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นนะทุกข์ทั้งมวลนั้น มาจากความเพลินความพอใจ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะ นะ แต่พระพุทธเจ้าทรงได้ทราบสิ่งเหล่านี้อย่างจริงจัง แล้วก็ทรง เลิกละจากสิ่งเหล่านี้อันเป็นทุกข์ที่ไม่สิ้นสุด ทุกข์ที่มาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจไม่สิ้นสุด นะแล้วก็ทุกข์ต่างๆก็มีห่วงโซ่ มีการเชื่อมโยงพัวพันกันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรม เกิดจากสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ก็ย่อมเกิดขึ้น ถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปมันเป็นปริวัตินะที่พุทธเจ้าทรงตรัสว่าปริวัติสี่ ปริวัติสี่ของขันธ์ห้าเนี่ย พระองค์ก็ทรงเข้าใจเลยว่าอ๋อนี่เองที่เราเรียกว่าอุปทานขันธ์ก็คือการยึดมั่น ยึดมั่นในไหนในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าเป็นของเรา รวมไปจนถึงยึดมั่นว่าบุตรภรรยาทรัพย์สินช้างม้าวัวควายแพะเป็ดไก่ ว่าเป็นของเรา อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่าอันนี้เป็นปริวัติแห่งทุกข์และเป็นทุกข์ที่ทางในโลกนี้ออกไม่ได้ นะเพราะมันยังเพลินยังพอใจนั่นแหละพูดง่ายๆ วันนี้เรามาศึกษาในประเด็นนี้ที่พระพุทธองค์ทรงเตือนสติแก่พราหมณ์ ซึ่งมาอวดพระองค์ว่าเขานั่นแหละเป็นผู้มีความสุข นะพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเอาถ้าอย่างนั้น ท่านจงแสดงความสุขของท่านมาให้เราฟัง การแสดงธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นเหมือน ปัด ถามตอบนั่นแหละก็เรียกอะ <coughs> ปุจฉาวิสัชนา ก็คือ สนทนากันก่อนอ้าวเขาบอกว่าเขามีความสุข ถ้าอย่างนั้นก็แสดงความสุขของท่านมานะ เขาก็บอกว่าเนี่ยเขามี มีมีภรรยามีบุตรมีข้าทาสบริวารมีช้างมีม้ามีแพะมีเป็ดมีไก่มีสุกรมี ทรัพย์สินเงินทองมากมายรวมไปทั้งบุตร ด้วยอย่างเงี้ย แล้วพระเจ้าก็ทรงตรัสว่านั่นแหละเป็นทุกข์ พราหมณ์ก็ไม่เชื่ออย่างเงี้ย แต่ในที่สุด พราหมณ์นี้ก็ได้ฟังมุมที่พระพุทธเจ้าไม่ทุกข์เหมือนกันพระองค์ก็ทรงเตือนสติว่า พราหมณ์เอ๋ยเราเนี่ยไม่ทุกข์เลยเพราะเราไม่มีสิ่งหนึ่งที่ท่านกล่าวมานะ ในเรื่องนี้จากหนังสืออริยสัจจะพระโอษฐ์เล่มที่หนึ่งได้ทรงตรัสว่า มุม นะมุมน้อยมุมหนึ่งของความทุกข์ ที่พระองค์ไม่มี แม้แต่น้อยหนึ่งก็ไม่มีนะ พระองค์ทรงตรัสว่าพราหมณ์ วัวสิบสี่ตัวที่จะหาหาย ที่จะหายหาไม่พบ หกวันมาแล้วแก่เรา ก็ หามิได้คือไม่มีนะ เพราะเหตุนั้นแหละพราหมณ์เราจึง เป็นผู้มีความสุข ต้นงาในไร่ จะยับเยิน มีใบเหลือเพียงสองสามใบแก่เราก็หาไม่ได้ เพราะเหตุนั้นแหละพราหมณ์เราจึงเป็นผู้มีความสุข พวกหนูจะกระโดดโลดเต้น ในยุ้งเปล่าแก่เราก็หาไม่ได้ เพราะเหตุนั้นแหละพราหมณ์ เราจึงเป็นผู้มีความสุขนะ ที่นอน นะที่ละเลยไว้ตั้งเจ็ดเดือน มิได้ชำระเพราะไม่มีเวลาว่างพอ เกินกลไปด้วยตัวสัตว์เล็กๆจะมีแก่เราก็หาไม่ได้ เพราะเหตุนั้นแหละพราหมณ์เราจึงเป็นผู้มีความสุข ลูกเล็ก หญิงชาย ลูกสาวที่เป็นม่ายมีลูกติด คนหนึ่งบ้างสองคนบ้างจะมีก็แก่เราก็หาไม่ได้ เพราะเหตุนั้นแหละพราหมณ์เราจึงเป็นผู้มีความสุข โลกผอมเหลืองตัวสะพรั่งด้วย เมล็ดงานะผอมนะ จะมีแก่เราก็หาไม่ได้ เราจะถูกปลุกด้วยการถีบเตะ ทั้งนอนหลับก็หาไม่ได้เพราะเหตุนั้นแหละพราหมณ์ เราจึงเป็นผู้มีความสุข พวกเจ้าหนี้ที่มาทวงหนี้ แต่เช้าตรู่ว่าจงให้จงให้จงใช้จงใช้ จะมีแก่เราก็หาไม่ได้ เพราะเหตุนั้นแหละพราหมณ์เราจึงเป็นผู้มีความสุขดังนี้นะ แล้วก็กลับมาดูถึงพวกเราทั้งหลายเนี่ย มีมีสุขหรือยัง นะ อาตมาว่าที่พระเจ้าทรง ถามพราหมณ์แล้วก็ตรัสบอกกับพราหมณ์เนี่ยมีหมดเลย ผู้ที่อยู่ครองเรือน บางคนก็ทุกข์เพราะวัวหายทุกข์เพราะวัวตายเห็นไหม โอ้ยวัวตายวัวจมน้ำตายวัวเป็นโรคตายเป็นความทุกข์แล้วเห็นไหมฮะ นะแต่ผู้เจ้าไม่มีเลยเนี่ย หรือทุกข์เพราะไร่ งาหรือไร่หรือนาข้าว นะที่ มันเกิดน้ำท่วมเกิด โรคเกิดภัยอะไรอย่างเงี้ย ผู้เจ้าก็ไม่มีแต่ญาติโยมมีอ้าว ฝนตกมากก็น้ำท่วมนาข้าวตายเห็นไหมก็เป็นทุกข์ละเห็นไหม หรือพวกหนูนะ จะมากัดกินข้าวพวกนกจะมากัดกินข้าวนะ พระพุทธเจ้าก็ไม่มีเพราะพระพุทธเจ้าไม่ได้ปลูกข้าวไม่ได้ทำนานะ นะ <coughs> หรือ จะนอนที่นอน ไม่ได้เก็บกวาดเลย โยมบางคนเนี่ยโยมสังเกตดูอาตมาก็ไปเห็นในบ้านในเรือนบ้านนอกอาจจะเป็นอย่างนั้นแหละ มุ้งนี่กางไว้เป็นปีเลยนะ ที่นอนก็เหมือนกันไม่ค่อยได้เอาตากแดดตากฝนเพราะตากแดดตากลม ตากแดดนั่นแหละ หรือมาปัดมากวาดเลยเพราะว่ายุ่งแต่การทำการทำงานเช้าก็ไปแล้ว ค่ำก็กลับมาก็ ทุ่มสองทุ่มอย่างเงี้ยยิ่งบ้านนอกก็โอ้ ไปแล้วเช้าออกไปแล้วนะแล้วที่นอนก็ไม่ได้ทำความสะอาด ก็เป็นที่อยู่ของพวกไรฝุ่นนะ พวกตัวอื่นๆก็อยู่ในนั่นนะ อันนี้พระองค์ทรงตรัสนะว่าที่นอนเนี่ย นะตั้งไว้เนี่ยเจ็ดเดือนไม่เคย ไปล้างเลยนะไม่เคยไปปัดไปถูเลยไม่เคยซักเลยอย่างเงี้ย นะเพราะว่าอะไรไม่มีเวลาพอมัวแต่ทำการทำงานอย่างเงี้ย พระเจ้าไม่มีนะ ไปจนถึง ลูกที่ติด มากับลูกสาวลูกชายเป็นไม้อย่าขาดกันพระองค์ก็ไม่มีอย่างเงี้ย แล้วไปจนถึงนอนหลับอยู่ดีๆอยู่ๆก็โดนถีบโดน กระชากโดน ให้ออกจากที่นอนนะ หรือจะได้ถูกผู้มาทวงหนี้แต่เช้าเลยว่าจงใช้จงใช้นะ จงใช้หนี้จงใช้หนี้นะพระเจ้าก็ไม่มีพระพุทธเจ้าก็ไม่มีหนี้เห็นไหมฮะ อันเนี้ยเป็นความทุกข์ที่พระเจ้าทรงตรัสว่า สิ้นสุด ในโลกเนี่ยหาได้ยากที่โลกของโลกโลกของมนุษย์เนี่ย มันมีตัวนี้เชื่อมโยงผูกพันกันอยู่ โยมสังเกตดูเราทุกข์เนี่ยส่วนมากก็ อยู่ในเรื่องที่พระเจ้าทรงตรัสนี้หมดเลย แต่ทุกข์ทั้งหลายนะถ้าเราวางความพอใจไปมันก็หมดเหมือนกันช่างมันเถอะปล่อยมัน มันก็จะหลุดนะเหมือน โยมกังวลทุกข์กับลูกหญิงลูกชายคนใดคนหนึ่งโยมก็ทุกข์เพราะมันไม่เป็นอย่างที่ ที่เราตั้งโปรแกรมไว้ อย่าลืมนะว่า มนุษย์ไม่ใช่หุ่นขันลานหรือ หุ่น หุ่นรถ ที่เราตั้งโปรแกรมไว้นะมนุษย์นี่มันมี จิตวิญญาณมันมีกรรมเป็นตัวผลักดันด้วยมันมีผัสสะเป็นตัวพาไปด้วยนะ มันจะต่างจากตุ๊กตาที่ใช้ฐานใส่แล้วก็ขัดหรือใช้แบบขันลานมันก็เป็นไปตามโปรแกรมที่เขาสั่งนะ แต่มนุษย์ไม่เป็นไปอย่างนั้นมันจะมี feedback มีเป็นอย่างอื่นเพราะว่า วิบากของกรรมเป็นตัวผลักดันมันมีอยู่อย่างเงี้ย <coughs> ถ้าเราไม่วางใจตรงนี้เราก็ทุกข์กันแน่ นะ อันเนี้ยให้โยมทั้งหลายเข้าใจทุกข์และการดับของทุกข์ การดับของทุกข์ก็คือวางความพอใจวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นน่ะทุกข์ก็จะดับ ทรงยกตัวอย่างพราหมณ์มาคันธิยะเนี่ยมากล่าว กราบทูลกับพระเจ้าว่าขอให้พระองค์ทรงบอกทางออกจากทุกข์และการดับทุกข์ให้เถิดเนี่ย พระองค์ก็ทรงสนทนาว่าท่านทุกข์อะไรหรือก็บอกเนี่ย ข้าพระองค์ทุกข์เพราะว่าญาติพี่น้อง นะลูกหลานเสียชีวิตไปข้าพระองค์ก็ร้องไห้เศร้าโศกเสียใจ จะทำยังไงให้ข้าพระองค์ไม่ทุกข์กับเรื่องเหล่านี้นะ พระเจ้าก็ทรงถามว่าแล้วเจ้าร้องไห้กับญาติของเจ้าที่ตายทุกคนหรือเปล่านะ พราหมณ์ก็กราบทูลว่าไม่ทุกคนพระเจ้าค่ะเอาทำไมล่ะ ก็คนนี้ก็เป็นญาติคนนั้นก็เป็นญาติใช่ไหม แล้วทำไมไม่ร้องไห้ล่ะ ก็เพราะว่าหม่อมฉันไม่ค่อยมีความรักความพอใจความเพลิดเพลินกับญาติคนนี้เท่าไหร่นะก็เลยไม่ร้องไห้ก็เลยไม่เป็นทุกข์นะ พระเจ้านี่แหละพราหมณ์เอ๋ยท่านก็จงใช้วางจิตของท่านอยู่ตรงนี้ วางความรักความพอใจออกไปก็พ้นทุกข์ใช่ไหม อันนี้วิธีบอกมาคันธิยะมาคันธิยะเดินตามเขาก็พ้นทุกข์ ญาติโยมทั้งหลายก็เช่นกันที่ฟังธรรมเนี่ย เมื่อเราเข้าใจแล้วจุดสำคัญของ ของธรรมะก็คือการรู้จักปล่อยวาง เรายึดมั่นถือมั่นอะไรแล้วมันเป็นทุกข์ทุกข์ระวางซะ มันก็พ้นทุกข์เห็นไหมฮะ อันนี้หลักง่ายๆก็พุทธเจ้าละความพอใจก็พ้นทุกข์ มีพราหมณ์ไปถามว่าทำอันหนึ่งมีไหมพระเจ้าค่ะ ที่ ที่ ละทุกข์ได้เลยพุทธเจ้าได้ทำอันหนึ่งก็มีคือละความพอใจความเพลินความพอใจ เมื่อเราละความเพลินความพอใจในสิ่งใดๆแล้วทุกข์ก็จะหายไปเลย นะ แต่ปัญหาว่าเราไม่ละ ความพอใจไม่ละความเพลินทุกข์ก็ตามมาตามเรื่องของเหตุตามบทตัวละครนะ ละครชีวิตของคนเรานั้นเกิดมา แสดงกันบางคนก็แสดงสมบทบาท ก็ได้รับความชมเชยจากสังคมได้ รับเกียรติบัตรได้รับอะไรก็ว่ากันไป นะบางคนเกิดมาแสดงละครไม่สมบทบาท ก็ถูกถีบลงเวทีว่าหยุดแสดงนะหรือบางคน แสดงไม่ดีก็ไม่ ไม่ได้มีเวทีให้แสดงอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ อันละครชีวิตเนี่ยมันมีเวลากำหนด เช่นอายุของราชการก็หกสิบปีใช่ไหม อายุของมนุษย์เราก็ร้อยปีที่จะให้แสดงโลดแล่นอยู่บนเวทีของการเกิดนี้นะ แสดงสัจธรรมจากการความเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นกลางคนเป็นคนเฒ่าคนแก่ แสดงความเป็นพ่อเป็นแม่นะเป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายนะ ให้แสดงและในที่สุดก็ถึงเวลาก็หมดแล้วละครเรื่องนี้จบปิดเวทีกันอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ชีวิตก็เหมือนนางละครนี่แหละไม่มีอะไรที่ หาสาระแก่นสารอะไรกับ กับกายนี้ได้มากกว่านี้นะ พุทธเจ้าทรงเห็นอย่างนี้ก็เลยทรงหาวิธีออกจากทุกข์ก็ทรงค้นพบว่า ทุกข์ใดๆไม่ว่าจะเป็นอดีตก็ตามในอนาคตก็ตามทุกข์นั้นๆมาจากความพอใจวางความพอใจก็พ้นทุกข์นั่นแน่ นี่เป็นหลักธรรมที่พุทธเจ้าทรงสอนวิธีปล่อยวิธีวาง เมื่อเรารู้แล้วอันนี้มันเป็นทุกข์อันนี้เป็นทุกข์เพราะบุตรทุกข์เพราะภรรยาทุกข์เพราะสามีทุกข์เพราะทรัพย์ทุกข์เพราะอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็วาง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 สิ่งเหล่านั้นอันเนี้ยมันก็จะพ้นทุกข์ และมีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกก็จะเป็นตัวเสริม ทำให้เราเดินตามทางดับไม่เหลือของทุกข์นะที่เรียกว่าเดินตามอานาปานสติ ตามมรรคมีองค์แปดนั่นเองนะ วันนี้เป็นวันพระ ขึ้นแปดค่ำของเดือนสิบเอ็ดนะก็ขอเชิญชวนญาติโยม ไปให้ทานนะถ้าหวัง อยากจะเป็นคนมีอายุยืนมี ความสุขความเจริญในโภคทรัพย์ในตัวเองก็หมั่นให้ทาน ถ้าอยากจะหวังได้สุคติโลกสวรรค์หรือมนุษย์ที่ดี ก็ให้สมาทานศีล ถ้าอยากจะหลุดพ้นจากความเป็นมนุษย์ จากเทวดาก็ให้เจริญสมถภาวนา มันมีช่องทางของการไปอย่างนี้ถ้าเราทำอย่างนี้ก็จะไปอย่างนี้เห็นไหม นั่นเราก็สร้างเหตุที่ดีที่เป็นกุศลอย่างเงี้ย เราก็จะไปสู่สุคติที่ดี ก็เมื่อเราทำดีแล้ว ใครจะมาบอกว่าเราไม่ดีก็เรื่องของเขาเพราะว่าเราสร้างแนวทางที่เป็น ไปเพื่อสุคติการให้ทานคนจะว่าโอ้ยคนให้ทานเป็นคนโง่ จริงคนไม่ให้ทานนั่นเป็นคนโง่นะ ก็เหมือนโจรนะ ไปลักของเขาแล้วก็บอกว่าเรานี่แหละเป็นคนฉลาดมีข้าวของเงินทองได้ใช้ได้กิน ท่านเนี่ยไม่รักของผู้อื่นเป็นคนโง่อะไรอย่างเงี้ย สองเพื่อนโจรที่ไปฟังธรรมพุทธเจ้านะแต่พุทธเจ้าว่า เมื่อเรามีสติมีสัมปชัญญะมีพ้นวุฒิภาวะ นะเป็นคนมีความรู้แล้วเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้ชั่วทำแล้วมีผลไม่ดีไม่ทำเรารู้แล้วว่าสิ่งนี้เป็นผลที่เป็นกุศลเป็นความดีเราก็เจริญเราก็ทำอย่างเงี้ย ธรรมะมันมีอย่างนี้นะมันไม่ได้หมายความว่า ต้องให้ใครมาบันดาล หรือต้องอะไรต่างๆแต่ขอให้เราทำความเข้าใจแล้วเราก็ มันมีวิธีแก้ทุกข์ในตัวของเรานั่นแหละไม่ใช่แก้ทุกข์แบบไปถมทุกข์คนบางคนทุกข์ใจแล้วไปกินเหล้าอันนี้ไม่ใช่ เขาเรียกไปถมทุกข์นะ คนบางคนทุกข์เพราะว่า สามีหย่าร้างไปก็ไปหาสามีใหม่ก็เพิ่มทุกข์เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เมื่อเราเป็นอย่างนี้แล้ว สามีไปมีปัญญามีสามีภรรยาใหม่เราก็ไม่มีสามีเราก็ไม่เพิ่มทุกข์เราก็ทุกข์อยู่เฉพาะตัวเรา ถ้าศึกษาธรรมะก็เออดีเหมือนกันเราจะได้อยู่คนเดียวอย่างเงี้ย ถ้าศึกษาอย่างเนี้ยเราออกจากทุกข์ไม่ใช่ว่า เลิกจากคนนี้ไปหาคนใหม่อีกมันก็เป็นทุกข์เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าเปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยนบุคคลเฉยๆเนี่ยหลักความจริงต้องคิดให้เป็นอย่างนี้ถ้าไม่เช่นนั้นเรา สร้างทุกข์มัดตัวเองไม่หมดที่พระเจ้าโอ้มนุษย์นี่ สร้างทุกข์เป็นเหมือนกลุ่มด้ายยุ่งที่มัดกันเป็นปมเป็นปมแก้ปมนี่ก็ติดปมนี่แก้ปมนี่ก็ติดปมนี่นะ มันก็เลยทุกข์เป็น ปริวัติทุกข์ไม่สิ้นสุดนะแต่พระเจ้าทรงสอนชี้ทางว่าอันนี้เป็นทุกข์นะการเกิดเป็นทุกข์ แก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์การพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์นะ เหตุของทุกข์คือความรักความอยากความตัณหาละ ความรักความตัณหาก็ดับทุกข์อย่างเงี้ยแล้วก็ทางดับทุกข์โดยไม่เหลือก็ มีสติมีสัมปชัญญะอันนี้เราออกได้นะ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่พดเข้ามา เรารู้จักทุกข์แล้วเป็นอย่างนี้นะก็หาวิธีออกจากทุกข์ดังที่พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ ละความเพลินความพอใจก็พ้นทุกข์ ขอโมทนาขอเจริญพร